สวัสดีครับ คุณแม่คุณย่าคุณยาย เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราเสร็จภารกิจ ทำบุญ แจก เขาเรียกว่าอะไรทำบุญ ถวายเพลพระบายศรีสู่ขวัญแจก
โอ้ยมันถูก
ไข่แจกข้าวสาร นะครับวันนี้ทั้งทำบุญทั้งทางสงฆ์แล้วก็ทำบุญ
คืนอยู่นี่ล่ะ
แจกอาหารแก่พี่น้องประชาชนทั่วไปพร้อม
เออมันคืนอยู่นี่
นี่หน้าเฮ้านี่นี่นี่หน้าเฮ้า
ไม่แห้งเลยอ่ะ
แม่ก็คนบ่ตก
ไม่หนาตัดเลย
ยาวถึงตรงนู่นเลย
ยาอยู่ปีนี้ยาอยู่ซึกว่าสิหลายยา
อืม
ขึ้นไปพูนพุ่น
ทั้งหมด
นี่ฮอดพี่ดินี่ ต่างเมื่อกี้มา
มันสิบสามไรถึง
ยาสิบสาม
อันนี้สิบสามนี่
โอ้โอ้ไปมากไป
แม่มาตรงนี้แล้ว
ไปปล่อยปลา
มาสร้างดีเนาะขี่แต่ก็ปะป้า
เนี่ยตกใจปล่อยปลาหวยครับ
ตก ก่อนสิง่าย
ขอบคุณคำอวยพรพี่น้อง
ให้ง่ายเขียว
ที่บาไป
ทุกๆคำนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้าไปตอบในคอมเมนต์นะครับแต่ละโพสต์เพราะว่าก็ยังว่าท่านได้
ชอบป่ะ
ว่างต้องเฮ็ดพิธีแล้วก็ต้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ภารกิจทั้งรับแขกรับพี่น้องที่มาหาอยู่ในงานนะครับถือโอกาสขอบพระคุณพี่น้องแบบร่วมๆเลยนะครับผม ขอบพระคุณที่
เฮ
อว้ยพรวันเกิด
ย คุณน่ะ
เอ้าผู้ใดมาขุดสายอย่างแม่เขาเจ้าเฮ็ดฝายวันนั้นบ่
พระเจ้าสิเฮ็ดอัน อิหยังก็ สวนหยังก็
สวนหยัง มีสวนอย่างที่สิอยู่เลิกปานนี้
อัน โคกหนองนา
โคกของน้องหน้าของผู้ใดแม่
เออ แม่บ่ฮู้เพิ่นซื้อของนาพ่อใหญ่อั่น
เป็นคนของคนไทยอื่นบ่
ม่วนนั่นแหม ของแม่ของมาแต่ทางอื่น
นี่หลากินบ่ได้เลยลูก
จอดหาจอดนี่ล่ะนะมันมีหม่องลงบ่ล่ะแม่
ก็มองลง
อุ้ยน้ำคือแห้ง
น้ำมันบกคักแล้วมันก็ ตกนั่นนี่แล้วไปเบิ่งฟัง
อืมคือบ่มีหม่องลง ไปน้อง
นี่พ่อบักสูง
มันเลิกอยู่แล้วมันน้ำมันบกลงหลายแล้วเนาะ
สิพ่อได้ไปปล่อยอันนั้นน้องไม้ที
โยนตามลงเลย
<laughs> ปล่อยห่วยเพราะห่วยนี่เป็นห่วยยาวนะครับ
เออพูดแล้วลง
จอนนี้ละมันจะมีหม่องลงอยู่หรอกปะ
ถึงแล้วลูก
ลงไปทำบุญ เอาหน้าถือกล่องไอ้อันนี้
โอ๊ยต้องมาถือห่างกลางอ่อน
โอ้นี่เดี๋ยวนุ่ง
เออจ้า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 นี่ไงนี่ไงหนูก็ลงตรงนี้ไง
นี่นี่เขียวๆนี่เอาลงน้ำเลยตามเลย
ตะกี้มาเอาตรงอยู่นี่แหละ
มาตึกสะดุ้งไง มาตึกสะดุ้ง หลับมาลงไปแล้วลูก โอ้ยพอดีเลยกินผักบุ้ง
มึงมึงอัดอัด
ปล่อยแล้วนะครับ
ปล่อยแล้วนะคะ
เห็นไหม
บึ้มเลยนะ
ปล่อยแล้วนะคะพ่อ ปลาไหลคุณอ่ะคุณอ่ะ อุ้ยสาธุ หนูมาทำบุญนะคะ
เต่า
มีพี่เต่าด้วยมีพี่เต่าด้วย เอา เออ
ถึงน้ำบนแล้วนะ
มันมีน้ำบ่พอมึง
ไปแล้ว
ไปแล้ว บ้านเด้อ กลับบ้านกลับบ้านพี่เพชรพี่พลอย
ปล่อยปลา ปล่อยเต่าครับ ปลาไหล อุ้ยแม่
โอ้แบ่งครึ่งเอาแบ่งแบ่งหน่อยค่ะเดี๋ยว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 
บอหมายถึงมาอย่าลืมมาลงรถ ของอ้าย
อยู่นี่ป่ะ
แม่
เอ้าคือเอางาไหม สาธุค่ะขอบคุณครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ ใครที่ยังไม่ตัดสินใจเดินทางมาก็ให้ตัดสินใจแล้วก็รีบมานะครับตอนนี้ก็ยังทันอยู่
ทันอยู่
แสดงถึงสว่างไม่มีฝนนะฮะ พี่น้องฟ้าแจ้งจังปังบ่มีฝนนะครับ
ลูกเจ้าไปจะเอาอย่างมาเลย
อีหลาเอื้นนี่นะ แม่เอางาไม่ลงนี่นี่ อาจ
โอ้ยอาด
มาตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะครับในระยะทางสองสามร้อยกิโล
โนโนถ้าไม่กินก็ไม่เล่นนะคะ
จะอึกคนบ่กิน
เออกินเลยมันตก
นอนกำลังเสือกๆไปโทรศัพท์หน่อยตับหัวก๊อก
รอในกลุ่มแล้วจ้าครับผม อยากอยากให้มาหน้าเวที ครับแต่ถ้ามาไม่ได้ก็เจอกันในกลุ่มก็ขอบพระคุณนะครับผม พอกันในกลุ่มก็ได้ครับแต่ว่าอันที่จริงเราก็อยากให้มาหน้าเวที
หูดเล่นมันละวันนี่
คู่เล่นกับของเมื่อเล่าแล้ว
มันขม ผักกระเดาด้วยนะ
สะเดา
เฮ็ดเป็นวะ
เมื่อยออก
นอนเลยตอนเย็นจะได้ไม่ง่วง
นี่ละกลับไปนี่ละ
นอนเลย
ของขวัญปีนี้ เราได้อยู่กับแอนอรดีแบบไม่เหนื่อยแบบไม่ต้องวิ่งงานนะครับ
เราดีก็ไม่มีอะไรให้
ขอหน่อยนี่ล่ะขอหน่อยมา
มีพวงมาลัยพวงเดียว
พวงอะไร
เอา
พวงนมเหรอ
โอ้
พวงมาลัยสองพวงน้อยๆไง มันแล้วผู้เสริมแหม
ยา
อย่ามาพวงมาลัยสองพวงหน่อยๆมัน
ตีบักอะ นี่ไงสองพวงน้อยๆน่ะ
เอานี่เดนี่เด
นี่ไง
นี่ไงของขวัญเรา
อืม
พวงมาลัยสอง
โอ้ยไปตีอาร์ตจะไปตีเขา โอ้ย เขาสิว่าเล่นน้ำเมียน่ะ
ผมไว้ล่ะ
เบอกน้ำเขา
ผมบ่
บอกน้ำเขาดีๆเขา สื่อไปซื้อนมอีก เขาเขาพาไปซื้อนมอีกได้ยินบ่ลูก
ไอ้
เขามีเงินหลายหูจักบ่อันพระเอกอาร์ตแต่เมื่อเลี้ยงเขาสิได้มาไล่พวงมาไล่ใหญ่ๆนั่นน่ะ ไปไปบอกให้เขาไปซื้อนม
นี่เล ย
เขาทำทายเหยียบไปในคนดีๆเอาเนี่ย
เออเอามือไปใส่ตัว อ่า
เออยังว่าไทยไป
เออเออเออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โดนพ่อมันขม